อ่ะมาถึง บล็อกตัวนี้นะคะ ถ้าภาษาช่างเขาเรียกบล็อกนะคะ บล็อกหน้าเล็บ ตัวนี้ ถ้าเป็นยี่ห้อของแบรนด์นะคะแบรนด์นำเข้าไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อแบรนด์อะไรก็ช่างนะคะเขาจะมีความละเอียดปานกลางนะคะ ไม่ละเอียดมากและก็ไม่หยาบ มากนะคะตัวนี้เวลาคุณใช้ ตัวนี้เก็บงานใช่ไหมคะ คุณจะใช้ตัวนี้เก็บอีกรอบหนึ่งก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้เพราะว่าถ้าสมมุติว่ายี่ห้อเบอร์นี้คุณไม่มีคุณก็มาใช้บล็อกตัวนี้ บัฟนะคะเพราะว่ามันจะช่วยให้งานของเราละเอียดขึ้น แล้วตัวนี้เขาดียังไงรู้ไหมคะ ถ้าเวลาคุณตะไบเล็บ PVC ต่อเล็บให้ลูกค้าใช่ไหม คุณใช้ตะไบเบอร์หยาบตะไบแต่งทรงแล้วคุณจะเห็นมันก็จะมีเสี้ยนๆอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมให้สังเกต ถ้าคุณมีบล็อกตัวนี้ติดตัวนะคะ คุณใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ กดข้างบนใช่ไหมสมมติอย่างนี้กดข้างบนแล้วคุณก็กดไว้แล้วคุณก็ตัดไปเลยค่ะ คุณจะทำให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ มันจะหายไปทันทีแล้วก็จะเงา เงาแล้วก็ตรงนี้ก็งานมันก็จะเนียบ แล้วก็ตรงนี้ก็จะไม่มีความคมนะคะคุณเก็บความคมด้วยบล็อกตัวนี้ได้เลย มันจะช่วยคุณได้มากค่ะตัวนี้